ฮามาสโจมตีสนามบินสะพัดสายลับสหรัฐเสียชีวิต สี่ อเมริกาชาติยุโรประงับสายการบินเร่งอพยพพลเรือนพ้นอิสราเอล จากที่มีรายงานเบื้องต้นหลังจากการบุกโจมตีของกลุ่มนักรบฮามาสที่ปฏิบัติการได้ผลในรอบหลายปีสร้างความตื่นตะลึงให้กับสหรัฐและอิสราเอลนั่นเองที่ทำให้ต้องพิจารณาถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศยานของทั้งสองฝ่ายทั้งนี้เหตุการณ์ได้ดำเนินมาถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถูกเผยแพร่โดย Blockdit World Update ที่ได้มีการโพสต์ข้อความระบุไว้ว่าปัญหาอีกอย่างคือกองทัพอิสราเอลมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลน้อยมากมีแต่ไอรอนโดมพิสัยใกล้คือในกรุงเทลอาวีฟ สาม ชุดกรุงเยรูซาเล็ม หนึ่ง ชุดและเนติวอตทางใต้ หนึ่ง ชุดที่สำคัญมี เจ็ด ชุดพังไปแล้วหรือหมดลูกจรวดขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านอากาศยานนักรบฮามาสรู้ดีจึงระดมยิงขีปนาวุธและโดรนมุ่งไปยังเป้าหมายที่สำคัญเหล่านี้และคือคำอธิบายว่าทำไมเมืองแอชเคโล แอชดัส และสเดรอสจึงไม่มีระบบลูกจรวดอิสราเอลพุ่งขึ้นไปสกัดได้เลยขณะนี้กองทัพอิสราเอลจึงไม่ได้สนับสนุนลูกขีปนาวุธไอรอนโดมให้กับสามเมืองชายแดนนี้แต่ให้เฉพาะหน่วยทหารในตัวเมืองชั้นในเท่านั้นล่าสุดฮามาสได้มีการยิงจรวดถล่มสนามบินเบนกูเรียนของอิสราเอลและพวกเขายังคอยดักซุ่มโจมตีขบวนรถขนอาวุธยานเกราะของกองทัพอิสราเอลจนพังยับเยินขัดขวางไม่ให้ส่งไปแนวหน้าโดยง่ายมีรายงานว่ามีสายลับชาวอเมริกันอย่างน้อยสี่รายกลับบ้านเก่าและถูกฮามาสจับเป็นเชลยเอาไปล่อเป้าให้อิสราเอลทิ้งระเบิดใส่ในฉนวนกาซาทำให้มีพลเมืองประเทศที่ประณามฮามาสกลับบ้านเก่าจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆทางการสหรัฐและแคนาดาจึงขนลุกตั้งรู้ว่าอิสราเอลอาจควบคุมสถานการณ์ภายในประเทศไม่ง่ายเสียแล้วจึงสั่งระดมสายการบินพลเรือนสหรัฐแล้วเร่งอพยพพลเมืองออกนอกประเทศอย่างเร่งด่วนพร้อมกับโปแลนด์โปรตุเกสและยุโรปอีกหลายประเทศก่อนที่นักรบฮามาสจะโจมตีจรวดทีรัวใส่สนามบินมากกว่านี้หรืออาจจะเข้าถึงและยึดสนามบินได้เหมือนครายึดฐานทัพใกล้ชายแดนการเกิดสงครามใหญ่ในอิสราเอลคราวนี้นักรบฮามาสอาจด้อยกว่าด้านอาวุธแต่เหนือกว่าด้านกลยุทธ์คอยใช้ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานแมนแพดคอยสอยเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินจากระยะใกล้เผาขนใช้โดรนทันสมัยคอยทิ้งหัวรบระเบิดลงมาใส่รถถังรถหุ้มเกราะและทหารอิสราเอลมีการปล่อยโดรนพลีชีพพุ่งชนเป้าหมายทางทหารอย่างแม่นยำซึ่งทางกองทัพอิสราเอลยังไม่มีวิธีการรับมือที่ดีต่ออาวุธไฮเทคนี้การส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดและส่งกำลังภาคพื้นดินบุกฉนวนกาซาจึงเก่าไม่ถูกที่คันเพราะสิ่งที่สำคัญกว่าคือรูรั่วจำนวนมากตลอดแนวชายแดนถ้าอิสราเอลยังควบคุมไม่ได้ก็เหมือนหลังคารั่วเช็ดพื้นเท่าไหร่ก็ไม่แห้งหนทางจะชนะศึกครั้งนี้จึงมืดมนยังคงยืดเยื้อต่อไปแต่คงจะเป็นการสู้รบกันระหว่างอาคารต่ออาคารซึ่งยากมากเพราะฝ่ายฮามาสเตรียมการมาดี คนคิดแผนคราวนี้ให้ไม่ใช่คนธรรมดาต้องระดมหัวกะทิอย่างอิหร่านจึงสามารถทำได้ขนาดนี้และคงกำลังมอนิเตอร์อยู่ในเลบานอนแม้สหรัฐจะส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาอารักขาอิสราเอลและหวังยิงขีปนาวุธโจมตีทางทะเลแต่อาจต้องเสียใจที่สุดเพราะทางกองทัพฮามาสและฮิซบุลลอฮ์เองก็เตรียมโดรนรุ่นใหม่และขีปนาวุธร่อนระยะพิสัย สองพัน กิโลเมตรพร้อมกับเรือเร็วโจมตีที่อิหร่านสนับสนุนให้มาสามารถปล่อยขีปนาวุธร่อนฝนเหล็กหาใหญ่ไปต้อนรับเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐที่จะเป็นเป้านิ่งขนาดมหึมาอยู่กลางทะเล